ทุกคนเราเพิ่งไปเจอร้านบุฟเฟ่ทะเลเผาเปิดใหม่ย่านบางศรีเมือง ร้านใหญ่มากแต่ราคาน่ารัก เริ่มต้นคนละ 389 ยังไม่รวมน้ำ refill อีก 39 กินทั้งกุ้งหอยปูปลาย่างกันร้อนๆแบบนี้เลยค่ะ
ได้
กินได้ถึง 2 ชั่วโมงครึ่งร้านชื่อ
ร้าน
Star Buffet อยู่ตรงตลาดนัดพบบางศรีเมือง ร้านใหญ่นั่งสบายราคาก็จะมี 3 แบบตามนี้เลยค่ะ เอาจริงๆ จ่ายแค่ 389 ก็กินได้จุกๆ ขนาดนี้แล้ว ลายของกินเยอะอยู่นะ น้ำจิ้มมีหลายแบบ นี่เอาให้ดูอย่างแซ่บบอกเลย ของสดจัดเต็มทั้งกุ้งแม่น้ำตัวโตๆปูทะเลฟินมาก ปลาหมึกหอยเชลล์โปะชีส หอยต่างๆ แมงดาทะเลก็มีด้วยนะทุกคน เอามาย่างกินกินคู่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆของทางร้านเข้ากันสุดๆอยากจะกินปิ้งย่างก็มีนะ
อยาก
เนื้อหมูเนื้อวัวลิ้นวัวตักกินหยิบได้เองจากตู้เอาไปย่างถ่านหอมๆ เอามาห่อผักราดน้ำจิ้มหน่อยอร่อยดีค่ะ ใครอยากกินกุ้งเป็นๆแบบยังว่ายน้ำอยู่เพิ่มเงินอีก100เดียวก็ตักได้เองจากในตู้น็อกน้ำแข็งเอง กุ้งแม่น้ำเผาเนื้ออย่างแน่นเลยค่ะ ส่วนใครขี้เกียจย่างเองให้เลือกแพ็ค 589 สั่งพวกปูมานึ่งกุ้งนึ่งเพิ่มได้ไม่อั้น เสิร์ฟใส่ถาดมาแบบนี้เลยเนื้อขาวๆ นอกจากนั้นของกินอื่นๆ ก็ละลานตา ใครชอบทะเลดองก็มีหลายอย่างเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นปูม้าดองบางตัวก็จะมีไข่แบบนี้เลยค่ะ กุ้งดองตัวโตๆแมงกะพรุนดองปลาหมึกดองก็มีครบ เมนูทำใหม่ๆ ก็มีทั้งขนมจีนน้ำยาแกงเขียวหวานเมี่ยงหมูย่างกุ้งสามรสต้มแซ่บร้อนๆสปาเกตตี้ของทอดต่างๆ มีให้เติมตลอดค่ะ ปิดท้ายขออวยยศให้ของหวาน มีข้าวเหนียวมะม่วงกล้วยเชื่อมกล้วยบวชชีฟักทองแกงบวชและไอติมของเอเต้มีให้เลือกหลายรสเลย ต้องบอกว่าอาหารรสชาติดีเลยนะ น้องๆเติมไฟเปลี่ยนเตากันตลอดใหญ่นั่งสบายจอดรถได้เป็นร้อยคัน
ร้าน
วันจันทร์ถึงพฤหัสเปิด 4 โมงเย็นถึง 5 ทุ่ม ส่วนศุกร์เสาร์อาทิตย์เปิด 3 โมงถึง 5 ทุ่มค่ะถึงบุฟเฟ่ซีฟู้ดบางศรีเมืองนึกถึง
นึก
Star Buffet เท่านั้น ใครอยากมากินอย่าลืมตามมานะ